Drone has located a bomb.
อ้าวบนเฉย
Ten seconds to insertion. Five seconds before insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
ไม่ทันไว้เฮ้ย
The defuser is no longer in your possession.
Loading new magazine!
The defuser has been secured.
Lesion at bedroom.
อืมไม่ปาดไม่โดน
You must recover the defuser. One friendly operator remaining.
Eh, mob dah apa?
เหี้ย
Eh, gurau je. Jangan marah aku, aku gurau je.
เป็นไรวะเอาแล้วเอาแล้ว ตุ่ม โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยต้องเจาะกำแพง นะครับเพื่อนๆพี่ๆ น้องๆอ่าเรียบร้อย
All friendlies have been eliminated.
Nice try, nice try.
เห็นทีนที nice try รุ่นนี้วะ โคตรปั่นเลย โอเค เฮ้ย ไม่ใช่วะ อ้าว ชิบหายละ second floor
โอเค chicken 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 เค
ห้องสองห้อง
เอฟ ซี ผู้พันเซนเดอร์
โอเคครับ
Be advised your drone
เอา คนไทยวะโอ้
Ten seconds to insertion.
คนไทยคือกันตัวนี้ โอ้พันเดียวกันตัว
ครับครับ
Insertion in five seconds.
พันพันเดียวกันพันเดียวกัน
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
add add เพื่อนเล่นด้วยกันได้นะครับ
ได้ครับได้ครับ
Bomb has been located.
เลชั่นตรงนี้ครับเลชั่นมาผม อุ้ย shit what the fuck
Revise me.
shit
กลับกันกลับกันอยู่ตรงนี้ ยังอยู่ที่เดิมกลับกันยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิม
Op four last operator standing.
สวย
นายนายนายช็อตนายช็อต
nice nice
แอดเพื่อนแอดเพื่อน <laughs> ก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ย เห็นชอบเลย คนนี้มันกวนตีนดีวะ
ขอเพื่อนนะรับด้วย
เอ้าเขาให้เพิ่มมาแล้ววะ
รับด้วยรับ ด้วย
Shut the fuck shut shut the fuck up, guys.
ได้ครับได้ ครับ
จะ fuck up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 
ขนาดนี้มีกวนตีนเนี่ย โอเค ไหนว่าเพื่อนเขาอะ เดี๋ยวด่วน แล้วเพื่อนคุณตีนมาเยอะ ยังชอบเลยสัตว์เอ้ย ไหนวะแอดมาตั้งไหน ดูยังไงอะ เอาเล่นมาตั้งนานดูไม่ดูวิธีดูอะเอาดิ หนึ่ง Ubisoft ผมไม่รู้วิธีดูอะครับทุกคนเล่นมาตั้งนานแล้วไม่ดูวิธีดู เหมือนจะเจอเขาสองเกมมานะเมื่อกี้อะเออเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ก็น่าจะเจอนะฮะ เอ้ยทำไมไม่ได้วะ บั๊กเลยเหรอ ไปหนึ่งดวน อ๋อนี่ไง friend group เพิ่มมาสองคนเลยทุกคน add เข้าไปละ Invite Player เนี่ยผม Invite ไม่ได้ไปนะไม่รู้ช่างมันเถอะนะฮะ เดี๋ยว จบคลิปนี้แล้วกันนะครับผม โอเค บ๊ายบาย